สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรบ้างคะ คลิปรูปวงกลมและคลิปรูปสามเหลี่ยม วันนี้ครูกิ๊กมีรูปสี่เหลี่ยมมาฝากเด็กๆอีกแล้วค่ะ ครูอ้อมทำอะไรอยู่คะครูอ้อม
ป้อมดูรูปพระอาทิตย์อยู่ค่ะ รูปพระอาทิตย์อันเนี้ยกุ๊กกิ๊ก
ค่ะ
เหมือนวงกลมเลยนะคะ
จริงด้วยครูอ้อม วงกลมครูอ้อมรู้จักรู้อยากรู้ไหมคะคำภาษาอังกฤษวงกลมว่าอะไร
อืม ค่ะ
Circle
Circle
ใช่ค่ะ
แปลว่า
วงกลมค่ะครูอ้อม ครูอ้อมยังมีรูปสามเหลี่ยมอีกนะ เดี๋ยวครูกิ๊กจะพาไปหาไปดูรูปสามเหลี่ยมกันค่ะ ไปไหมคะ
ไปค่ะ
ไปค่ะครูอ้อม
มุมที่หนึ่ง มุมที่สอง มุมที่สาม
ครูอ้อมนี่ไงคะรูปสามเหลี่ยมค่ะครูอ้อม
อันนี้นะคะ รูปสามเหลี่ยมคุกกี้ขา
ใช่ค่ะ
แล้วรูปสามเหลี่ยมภาษาอังกฤษพูดว่าอะไรคะ
Triangle
Triangle
ใช่ค่ะครูอ้อมลองพูดใหม่อีกรอบสิคะ
Triangle
ใช่ค่ะครูอ้อม เก่งจังเลยค่ะครูอ้อมครูออยครูกิ้วยังมีอีกหนึ่งรูปนะคะ
แต่
คือรูปสี่เหลี่ยมค่ะ อยากเห็นไหมคะ อยากเห็นค่ะไปค่ะ
อยากเห็นค่ะ
เด็กๆมาดูรูปสี่เหลี่ยมกันนะคะ มีสี่มุมค่ะเด็กๆ แล้วก็มีสี่ด้านด้วยค่ะ มุมที่หนึ่งค่ะ มุมที่สอง มุมที่สาม มุมที่สี่ค่ะ ด้านที่หนึ่ง ด้านที่สอง ด้านที่สาม ด้านที่สี่ เป็นสี่เหลี่ยมนะคะเด็กๆ เอ๊ะ ยังมีสิ่งของอะไรอีกนะที่เป็นรูปสี่เหลี่ยม อุ๊ย ถุงกระดาษใบนี้ก็รูปสี่เหลี่ยมค่ะ สมุดเล่มนี้ก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ อุ๊ย กล่องใบนี้ก็รูปสี่เหลี่ยมนะคะเด็กๆ ครูอ้อมครูออย ปฏิทินเล่มนี้ก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมเห็นไหมคะ
ค่ะ
ถุงกระดาษก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ
กล่องใบนี้ก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะครูออย ครูอ้อมลองหารอบรอบห้องของเรานะคะ อันไหนมีรูปสี่เหลี่ยมบ้างคะ
ค่ะคุกกี้คว่ำเจอแล้วค่ะ
ค่ะ
แต่ไม่รู้ว่าจะใช่รูปสี่เหลี่ยมหรือเปล่า
ใช่ค่ะครูอ้อมนี่ค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมเลยค่ะครูอ้อม มีคำภาษาอังกฤษด้วยนะคะครูอ้อม
อืม พูดว่าอย่างไรคะคุกกี้
Square
Square
ใช่ค่ะ เด็กๆลองไปพูดพร้อมคุณครูด้วยนะคะ
Square แปลว่า
รูปสี่เหลี่ยมค่ะ
ค่ะ
เด็กๆลองหาดูรอบตัวเด็กๆนะคะ ว่ามีรูปสี่เหลี่ยมหรือเปล่านะคะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ